เดี๋ยววันนี้จะเอาปลามาปล่อยนะครับ มีปลาสลิดอยู่ในนี้ แล้วก็ปลาหมอหนึ่งตัวมา มาดูกันครับ เอาปลามาปล่อยที่ เกาะกลางน้ำหรือว่าห้วยน้ำคำนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าวิวสวยมากๆครับดูครับ นี่คือห้วยน้ำคำหรือว่าเกาะกลางน้ำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของศรีสะเกษอควาเรียมด้วยนะครับ หรือว่า สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองศรีสะเกษอยู่ทางด้านโน้นนะครับ วันนี้ผมจะมาปล่อยปลานะครับ ที่นี่เขาให้ นำปลามาปล่อยได้นะครับเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างเลย เพราะว่ามันมี ชั้นให้เรา ยืนได้อยู่นะครับ แป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาดูปลากันนะครับ เอามาอย่างดีเลยนะครับนี่อยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาปลามาปล่อยปลาสลิดตัวใหญ่มากนะครับ คุณผู้ชมอ่ะ อยู่ในถังนะครับ ปล่อยมันสู่ โลกกว้างนะครับ มานี่มาดูครับ ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็ ออกไปสิออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปเลยเอาทำไมไม่ออกล่ะก็ปล่อยให้ออกนะนี่ไป โอ้ สู่โลกกว้างแล้วตัวใหญ่มากนะครับ ไปโอ้ยมันวิ่งมาหาเลยไป ไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมนั่นนะครับอ่ะ ปล่อยปลาเอาบุญนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ไปแล้วครับ